วันนี้นะคะธัญญ่ามีตัวนี้มาแนะนำเลย Galvanic System 2 นะคะ เป็นเครื่องที่เป็นสปาทำเองที่บ้านได้ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะคะ พวกร่องลึกต่างๆเนี่ยจะช่วยได้แน่นอนทำให้หน้าเราฟูขึ้นใสขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวเจลนะคะ เจลแบบนี้ ตัวแรกเนี่ยพอเราทาเจลไปทั่วหน้าแล้วก็คอปุ๊บฉีด mist ไปที่หน้า แล้วก็ฉีด mist มาที่มือนะคะ แปะไปแบบนี้4นิ้ว แล้วก็กดปุ่มให้มันอยู่ที่เลข1 2 นาทีเท่านั้นนะคะ กับการดีท็อกซ์หน้านวดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พอเสร็จแล้วปุ๊บ เอาเจลตัวสีฟ้าเนี่ยค่ะ เป็นเจลบำรุงผิวนะคะ แล้วก็ฉีด mist ไปที่หน้า ฉีด mist มาที่มือ แล้วก็มาที่เครื่องเหมือนเดิมนะคะ กดไป2ที ให้อยู่ที่เลข2นะคะ แบบนี้ พออยู่ที่เลข2ปุ๊บ มันจะใช้เวลาในการนวดเนี่ยเครื่องจะทำงาน 3 นาทีค่ะ นวดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ รอบหน้าแล้วก็ตรงคอเนี่ย พอเสร็จเราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าเรามันใสขึ้นมันฟูขึ้นนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองใช้ Galvanic System แนะนำให้ลองค่ะ ใช้เองง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ